สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนวันนี้มาพบกับ Kru Nualthong ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาค่ะ ครูเคยบอกแล้วว่า สมัยอยุธยามีการปกครองยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี และมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ จึงได้แบ่งการปกครองในสมัยอยุธยาแบ่งออกเป็น สาม ระยะนะคะ โดยระยะที่หนึ่งในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ จะตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ผู้ที่ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะคะ หรือเจ้าสามพระยา สมเด็จพระเจ้าอู่ทองถือเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่หนึ่ง และเจ้าสามพระยาถือเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่เจ็ดนะคะ ลักษณะการเมืองการปกครองของระยะที่หนึ่งนะคะ ในช่วงนี้กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ แต่ได้เริ่มขยายอำนาจไปยังอาณาจักรอื่นเช่นสุโขทัย จึงทำให้กรุงศรีอยุธยามีความเข้มแข็งมั่นคงมากขึ้น และยังได้ขยายอำนาจไปยังอาณาจักรเขมรด้วยค่ะ ต่อไประยะที่สองนะคะก็คือพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจนถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่แปด และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ลักษณะการเมืองการปกครองในระยะที่สองนะคะ เป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยามีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น และมีอำนาจมากทางด้านเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก เพราะได้รับการติดต่อค้าขายกับนานาชาติค่ะ และระยะที่สามนะคะก็คือพศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ จะตรงกับสมัยสมเด็จพระเพทราชา ถึงสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ หรือพระเจ้าเอกทัต ซึ่งสมเด็จพระเพทราชาเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ยี่สิบแปด และพระเจ้าเอกทัตเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สามสิบสาม องค์สุดท้ายในสมัยอยุธยาค่ะ ลักษณะการเมืองการปกครองในระยะที่สามนะคะ เป็นราชวงศ์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยานะคะ ในช่วงต้นราชวงศ์มีการเมืองการปกครองที่มั่นคง แต่มีความหวาดระแวงกันทางด้านการเมือง ทำให้ต้องมีการกำจัดขุนนางและควบคุมขุนนางค่ะ และก็ยังมีการแย่งชิงทางด้านการเมืองอีกด้วยนะคะ ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินในช่วงนั้นอ่อนแอลง เมืองหลวงไม่สามารถควบคุมหัวเมืองและกำลังคนให้เข้มแข็งเหมือนก่อนได้ค่ะ การจัดระเบียบการปกครองสมัยอยุธยาในระยะที่หนึ่งนะคะ เป็นระยะแรกในการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งกรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ จึงจะต้องมีการควบคุมกำลังคนให้เข้มงวด สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะ ได้วางรากฐานการปกครองไว้ดังนี้นะคะ หนึ่งคือการจัดการปกครองในเมืองหลวง พระมหากษัตริย์ทรงแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายเรียกว่าจตุสดม ตามแบบอย่างที่ได้รับมาจากเขมร โดยแบ่งหน่วยงานออกเป็นกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา ให้แต่ละหน่วยงานนะคะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปดังนี้นะคะ นักเรียนมาดูแผนผังแสดงการปกครองแบบจตุสดมนะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ สูงสุดก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ รองลงมาก็คือการปกครองส่วนกลาง และรองลงมาเรียกการปกครองว่าจตุสดม โดยแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา มาดูหน้าที่ของกรมเวียงค่ะ ก็คือดูแลทุกสุขของราษฎรในเมืองหลวง หน้าที่ของกรมวังก็คือดูแลรับผิดชอบกิจการในราชสำนัก และหน้าที่ของกรมคลังนะคะ ดูแลผลประโยชน์ รายรับรายจ่ายของแผ่นดิน และมีหน่วยงานย่อยที่ช่วยดูแลนะคะ ก็คือกรมท่าจะดูแลเรื่องการติดต่อกับต่างชาติค่ะ และสุดท้ายคือกรมนา กรมนาจะดูแลเรื่องการทำนา การรักษาเสบียงอาหาร นักเรียนดูนะคะว่าสี่ฝ่ายนะคะจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เพื่อที่จะดูแลราษฎรได้อย่างทั่วถึงนะคะ ต่อไปนะคะ การจัดระเบียบการปกครองระยะที่หนึ่งในข้อที่สองก็คือการจัดการปกครองในหัวเมือง เป็นการปกครองหัวเมืองซึ่งตั้งอยู่นอกเขตเมืองหลวง แบ่งการปกครองนะคะ ดังนี้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า สี่สิบสอง ทำความเข้าใจตามไปด้วยนะคะ นักเรียนดูตามรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นภาพเมืองหลวงใช่ไหมคะ และวงกลมนอกเมืองหลวงนั่นก็คือเมืองลูกหลวงค่ะ ซึ่งเมืองลูกหลวงเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวง และผู้ปกครองก็คือพระโอรสไปปกครองนะคะ ส่วนลักษณะการทำหน้าที่นะคะ จะเป็นเสมือนเมืองป้อมปราการ เช่น เมืองลพบุรี เมืองสุพรรณบุรีค่ะ ต่อไปนะคะ ในวงกลมสีเขียวนะคะ ก็คือหัวเมืองชั้นใน ซึ่งหัวเมืองชั้นในผู้ปกครองจะเป็นเจ้าเมืองและคณะกรรมการเมืองนะคะ และลักษณะจะเป็นเมืองตามเส้นทางคมนาคมค่ะ ตัวอย่างเมืองก็เช่น ปราจีนบุรี ราชบุรีค่ะ ต่อไปนะคะคือสีฟ้า นั่นคือเมืองพญามหานคร ผู้ปกครองก็คือเจ้าเมืองท้องถิ่น ลักษณะนะคะมีหน้าที่ป้องปกป้องอาณาเขตรอบนอก ตัวอย่างเมืองก็เช่นชัยยา สงขลา นครราชสีมาค่ะ ต่อไปวงกลมสีม่วงนะคะ ก็คือเมืองประเทศราช ผู้ปกครองก็คือเจ้านายพื้นเมือง ลักษณะนะคะมีอิสระการปกครองตนเอง แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปเมืองหลวงนะคะ ตัวอย่างเมืองก็ได้แก่ สุโขทัย และนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปการจัดระเบียบการปกครองในระยะที่สอง เป็นช่วงที่มีการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ ซึ่งสาเหตุของการปฏิรูปการปกครองก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาณาเขตของกรุงศรีอยุธยามีการขยายออกไปอย่างกว้างขวางกว่าเดิม ทำให้ประชากรมีมากขึ้น บ้านเมืองขยายตัว สังคมมีความซับซ้อน ซึ่งต้องจัดระบบการปกครองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และสอง การที่กรุงศรีอยุธยามีอำนาจเหนือสุโขทัยและเขมร ทำให้มีเจ้านายขุนนางและพราหมณ์จากสองดินแดนนี้เข้ามาอาศัยอยู่ในราชสำนักอยุธยา ดังนั้นกรุงศรีอยุธยาจึงได้เรียนรู้วัฒนธรรม ตลอดจนรูปแบบการปกครองของสองอาณาจักรนี้มากขึ้น จนทำให้มีการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในเวลาต่อมานะคะ ซึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงจัดระเบียบการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินใหม่ โดยเน้นการรวมอำนาจค่ะ และรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางนะคะ และแยกงานฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนออกจากกันนะคะ ต่อมามาดูการปกครองหัวเมืองที่ปฏิรูปใหม่นะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ สี่สิบสี่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงแบ่งการปกครองออกเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช ซึ่งมีลักษณะดังนี้ ถ้านักเรียนดูตามรูปภาพนะคะ จะแตกต่างจากระยะที่หนึ่งนะคะ มาดูในหัวเมืองชั้นในนะคะ จะมีการยกเลิกเมืองลูกหลวงที่มีมาแต่เดิม และขยายอำนาจเมืองออกไปปกครองนะคะ ผู้ที่ปกครองเรียกว่าผู้รั้งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นขุนนางที่มาจากกรุงศรีอยุธยานะคะ และหัวเมืองชั้นนอก เมืองที่อยู่ถัดมาจากหัวเมืองชั้นในออกไปนะคะ แบ่งการปกครองออกเป็นชั้นเอก โท ตรี ตามลำดับความสำคัญและขนาดของเมือง ซึ่งเจ้าเมืองจะเป็นเจ้านายหรือขุนนางที่มาจากเมืองหลวงนะคะ และสุดท้ายก็คือเมืองประเทศราช เป็นเมืองที่ต่างชาตินะคะ ต้องการถวายบรรณาการให้กับกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็เช่นเขมร ปัตตานีนั่นเองค่ะ และระยะที่สามนะคะ ถือเป็นระยะสุดท้ายในการปกครองของอาณาจักรอยุธยานะคะ ซึ่งในปลายสมัยอยุธยามีการปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินโดยสมเด็จพระเพทราชานะคะ ลักษณะการบริหารราชการแผ่นดินก็จะแบ่งออกดังนี้นะคะ ก็คือสูงสุดก็คือพระมหากษัตริย์ และแบ่งการปกครองออกเป็นสามฝ่ายนะคะ โดยฝ่ายที่หนึ่งเรียกว่าสมุหนายกนะคะ มีหน้าที่ดูแลด้านการทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือค่ะ ฝ่ายที่สองก็คือสมุหพระกลาโหมค่ะ มีหน้าที่ดูแลด้านการทหารและพลเมืองหัวเมืองฝ่ายใต้ และสุดท้ายค่ะ พระยาโกษาธิบดี จะดูแลหัวเมืองชายทะเลและตะวันตก และการค้ากับต่างชาตินะคะ ต่อมาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ มีการปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้นะคะ ถูกโอนเข้ากับพระคลัง สมุหพระกลาโหมถูกลดอำนาจเหลือเพียงดูแลด้านทหารในส่วนกลางค่ะ ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ สามสิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศนะคะ มีการทำนุบำรุงบ้านเมืองและพระพุทธศาสนา จนทำให้บ้านเมืองในสมัยนั้นมีความสงบสุขอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ การปกครองทั้งสามระยะนะคะ ที่เราเรียนมานะคะ พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นะคะ ทรงเล็งเห็นความสำคัญของประชาชนโดยมีการปฏิรูปการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินให้ทั่วถึงกับประชาชนของพระองค์นะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นการตอบนิดหน่อยโดยการเอาคำมาเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ ในโจทย์ข้อแรกเขาถามว่าการปกครองระยะแรกตั้งกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าอะไรครูสอนแล้วนะคะ อันนี้เฉลยให้หนึ่งข้อนะคะ ก็คือเรียกว่าจตุสดมนั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูอำนาจหน้าที่ของแต่ละฝ่าย และเลือกกรมของแต่ละฝ่ายมาตอบให้ถูกต้องนะคะ ครูสอนหมดแล้วนะคะ และในหนังสือหน้า สี่สิบเอ็ด ก็มีบอกนะคะ ต่อไปในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือการจัดระเบียบการปกครองเมื่อแรกตั้งกรุงศรีอยุธยา นักเรียนดูสิคะว่าในแผนที่ที่เขาชี้ลูกศรไปเนี่ย เอ่อ มันตรงกับหัวเมืองชั้นใดบ้างนะคะ ชื่อเมืองอะไร ผู้ปกครองคือใคร ลักษณะเป็นอย่างไร ตัวอย่างเมืองมีอะไรบ้าง ครูจะเฉลยข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะ และที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ ในข้อที่หนึ่งที่เขาชี้ลูกศรไปที่วงกลมสีส้มนั่นคือเมืองลูกหลวงค่ะ ผู้ปกครองก็คือพระโอรสที่มาจากเมืองหลวงนะคะ ลักษณะก็คือเป็นเหมือนป้อมปราการค่ะ ตัวอย่างเมืองก็คือเมืองลพบุรีและสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตลูกศรนะคะในสีฟ้าเนี่ยมันจะมีมันจะมีสองอันใช่ไหมคะ แต่ให้นักเรียนเอาข้างล่าง ข้างล่างเมืองลูกหลวงเนี่ยค่ะ ชี้ไปที่สีเขียวนะคะ แก้ไขให้ครูด้วยนะคะ ให้ชี้ไปที่สีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นหัวเมืองชั้นในนะคะ ที่เหลือนักเรียนตอบเองนะคะ และต่อไปก็คือการจัดระเบียบการปกครองสมัยอยุธยา สอนหมดแล้วระยะที่หนึ่งตรงกับใครก็คือพระเจ้าอู่ทองกับ เจ้าสามพระยานะคะ นี่คือคำตอบ ส่วนลักษณะการปกครองนะคะ มีบอกในคลิปการสอน และมีอยู่ในหนังสือหน้า สี่สิบ นักเรียนเขียนแบบย่อๆได้นะคะ แต่ต้องย่อให้ครูเข้าใจด้วยนะคะ ระยะที่สองคือใคร ลักษณะการปกครองเป็นยังไง ระยะที่สามคือใคร ลักษณะการปกครองเป็นอย่างไร วันนี้ให้ทำสามหน้านะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัด ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน ทักหา Kru Nualthong ในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ และทำแบบฝึกหัดเสร็จไม่ต้องส่งทางไลน์นะคะ และในวันที่ สิบสี่ ที่โรงเรียนนัดส่งแบบฝึกหัดให้ทุกคนนำแบบฝึกหัดมาส่งด้วยนะคะ ครูจะตรวจจากฉบับจริงนะคะ ให้ทุกคนตั้งใจทำงานสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ